สวัสดีครับ พี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ปังมาจะพามาชมท้องทุ่งบรรยากาศบ้านปังนะครับ ทุ่งนายามเย็น วิวสวยมากๆเลยนะครับ อยู่กับธรรมชาตินี่มันดีต่อใจจริงๆปะครับ ไปเบิ่งท้องนากับปังยามเย็นกันเด้อครับ มันสิมีเสียงรถดังจักหน่อยเด้อครับเด้อ เพราะว่านามันติดกับถนน บรรยากาศตอนนี้อยู่บ้านเรากำลังดีดีเนาะครับ ยามแลง เย็นจนว่าบ่อยากอาบน้ำพู้นล่ะครับ เห็นลูกวัวบ่ครับ ลูกวัวกำลังกินหญ้า ยามมื้อแลงก็สิต้อนเข้าคอกเนาะครับ ปะครับ ไปเบิ่งวิวงามๆกับบรรยากาศดีๆ ท้องทุ่งธรรมชาติบ้านเราเนาะครับเนาะ เราชาวนาอยู่กับควาย พอหมดงานไถ เราจูงฝูงควายเข้าบ้าน เสียงลมแรงแรงเนาะครับเนาะ พู้นน่ะครับ เห็นบ่งัวกำลังกินหญ้า ท้องฟ้าสดใสแรงครับ ปังก็สิพามาเบิ่งทุ่งนา เสียงกับเสียงลมเสียงธรรมชาติเนาะครับเนาะ ยามแลงบ้านเรานะครับ ท้องนามันกว้างเนาะ มันก็สิเป็นเหงาเหงา แต่ว่าบ่เหงาเดะ มีเสียงนก เสียงรถ เสียงลมกระทบกันเนาะครับ มันก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง มันก็รู้สึกดีต่อใจเนาะครับ กับธรรมชาติบ้านเรา เห็นต้นตาลบ่ครับ อยู่ไกลไกลพู้นครับ ต้นตาลสูงสูง ต้นตาลหลายเดะครับ หลังจาก อ่า เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เราก็ปล่อยวัวปล่อยควายลงนาได้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็สิมีหญ้า หญ้าอ่อนอ่อนกำลังสิเกิดขึ้นหลังจากเรา อ่า เกี่ยวข้าวออกแล้วเนาะครับ หญ้ามันก็สิขึ้น หน้านี้ล่ะครับเป็นหน้าที่ อ่า วัวควายมักคัก เพราะว่าหญ้ามันก็สิเกิดป่งขึ้นมาเนาะครับเนาะ วัวกับควายเราก็สิปล่อยได้สบายโดยบ่ต้องล่ามเนาะครับเนาะ น้องน้องก็สิย่างกินหญ้าไปเรื่อยเรื่อย เราก็บ่กังวลเนาะครับว่าสิได้ มันสิไปกินข้าวกินกล้าไผเนาะ เบิ่งครับท้องฟ้างามงาม ปังขอเว้าอีสานเนาะครับเนาะ เพราะว่าปังมาบ้านปังก็อยากเว้าอีสาน บางทีก็เว้าไทยบ่ค่อยแข็งแรงเนาะครับ ปังอะสิเว้าอีสานถนัดกว่า ก็นามันติดกับถนนเนาะครับ มันก็สิมีเสียงรถแล่นนำ ก็อย่ารำคาญเด้อครับเด้อ ปังก็อยากพามาชมบรรยากาศบ้านเราเนาะครับเนาะ ปังกลับบ้านปังก็อยากถ่ายบรรยากาศดีๆกับหมู่ฝูงวัวฝูงควายมาให้พี่ๆได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าดีมากๆเลยอะครับ หลังจากเราอยู่กับกรุงเทพ อยู่ในกรุงเทพฟังเสียงรถดมควันรถ เราก็มาชมบรรยากาศบ้านๆแถวบ้านนอกเราเนาะครับเนาะ ได้ฟังเสียงธรรมชาติ มีความสุขนะครับเวลากลับมาบ้านน่ะ ความสุขที่แบบว่า อ่า หาที่ไหนบ่ได้นะครับ นอกจากมาบ้านเรา ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับแม่ ได้อยู่กับ อ่า วัวกับควายกับท้องไร่ท้องนา มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะ โดนโดนเราก็มาชาร์จแบตอยู่บ้านเที่ยหนึ่ง กลับไปกรุงเทพเราก็สู้กับงานกันเนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับวิวบ้านนอกเรา เห็นบ่ครับพู้นต้นตาลนะครับ ต้นสูงสูงพู้นน่ะครับ ต้นตาลเดะ มีลูก มีลูกให้กินพร้อมเด้อครับ เราชาวนาอยู่กับควาย พอหมดงานไถ เลยจูงฝูงควายขึ้นบ้านเชอเอย <laughs> ร้องได้ส่ำนี้ล่ะครับ <laughs> มันก็ม่วนไปอีกแบบเนาะ ย่างเล่นไปเล่นไปย่างลงมาท้องไร่ท้องนากะได้ถ่ายภาพสวยๆวิวงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ปะ ปังก็เว้าโดนโดนเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องได้ฟังเสียงธรรมชาติกันเนาะครับเนาะ จากบ้านนอกมาเจ้าลืมท้องนาหรือยังนะขวัญตา <laughs> เบิ่งไปร้องเพลงไปเนาะครับเนาะ คิด คิดหยังได้ก็ร้องไปเนาะ ก็ใกล้ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ ปังก็สิ อ่า พาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินเนาะครับเนาะ พระอาทิตย์ตกดินบ้านปังงามงามเดะครับ มันถึงสิมันสิรู้สึกเหงาๆแต่ว่ามันก็งาม พระอาทิตย์ดวงเดียวกันเนาะครับเนาะ เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินก็ส่ำเห็นปังล่ะครับ <laughs> ก็เว้าไปพู้นล่ะเนาะ <laughs> จากปากช่องมาเจ้าลืมท้องนา หรือยังนะขวัญตา เสียงคือเป็ดฮ้องนี่เนาะครับเนาะ สิค่ำแล้วเด้ เบิ่งวิวไปนำกันเนาะครับเนาะ วิวงามงาม ปังมากมากนะครับ วิวยามแลงอะ กับเสียงธรรมชาตินี่ปังมากแรงอีหลีครับ บางหม้องก็มีต้นข้าวอยู่เด้อครับเด้อ บางหม้องอะ เพราะว่ามันเป็นนาปังเนาะ หลังจากนาปีจบแล้วเพิ่นก็เฮ็ดนาปังต่อต่อกันเลยเด้อครับ ฟ้าก็สลัวสลัวแล้ว พระอาทิตย์ก็สิกำลังตกดิน พระอาทิตย์ดวงเดียวกันเนาะครับเนาะ เหลียวเบิ่งพระอาทิตย์ก็ส่ำว่าเราเหลียวเห็นกันอยู่ใกล้ใกล้กัน วิวงามอีหลีครับ บางทีปังเบิ่งปังก็แบบนั่งเพลินเป็นชั่วโมงชั่วโมงพู้นเดะครับ กับวิวบรรยากาศบ้านเรา สูดเอา อ่า บรรยากาศ สูดเอาธรรมชาติเข้าปอดลึกๆ หายใจโล่งมากเนาะครับ โดนโดนได้มาบ้านเที่ยหนึ่งก็อยากนั่งอยู่กับธรรมชาติโดนโดนเนาะครับเนาะ ฟ้าก็กำลังสลัวแล้ว พระอาทิตย์ก็ใกล้สิตกดินแล้วเนาะครับเนาะ ปังก็กราบขอบคุณทุกเลิฟทุกไลก์ทุกการติดตามที่มีให้กับปัง ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไปกับปัง กับวิวงามๆ พู้นน่ะครับพระอาทิตย์กำลังสิตกดินแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกเลิฟทุกไลก์อีหลีเนาะครับเนาะ ที่ให้ความเอ็นดูติดตามปังมาโดยตลอด ไปครับ ปังก็สิบอกว่า ให้พี่ๆได้ชมพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าเด้อครับเด้อ ชมภาพงามๆไปกับปัง งามอีหลีเด้อครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลก์อีหลีครับ สวัสดีครับ ไป ไปพร้อมกับพระ อ่า ตะวันตกดินเนาะครับเนาะ ไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่า ติดตามคลิปต่อไปนะครับเนาะ ปังมาชาร์จแบต ปังกสิกลับกรุงเทพแล้ว สวัสดีครับ